ก็ถ้าให้มองว่าอาจระหว่าง Bitcoin จะปรับตัวขึ้นแบบเป็น bull run รอบใหม่เนี่ยกับเป็นการปรับตัวชั่วคราวนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะให้น้ำหนักไปว่าการปรับตัวขึ้นรอบนี้ครับก็มีโอกาสสูงครับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของตัว bull run แล้วนะครับเหตุผลเนี่ยคือถ้าเราไล่ไปทีละข้อนะครับ structure ของการปรับตัวขึ้นของ Bitcoin รอบนี้ครับ Bitcoin เนี่ยปรับตัวขึ้นราคาขึ้นใช่ไหมครับแต่เราจะเห็นดัชนี Bitcoin Dominance เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับดัชนี Bitcoin Dominance เนี่ยมันคือการเอาราคา Bitcoin เนี่ยหารด้วยมูลค่าคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดในตลาดนะครับรอบนี้ราคา Bitcoin มันขึ้น all time high ใช่ไหมครับแต่ Bitcoin Dominance เนี่ยกลับปรับตัวลดลงมันกำลังหมายความว่า altcoin เหรียญอื่นๆนอกจาก Bitcoin นะครับในรอบนี้มัน outperform Bitcoin ขึ้นมาซึ่ง structure ในการปรับตัวขึ้น all time high แบบนี้ครับมันเกิดขึ้นครั้งแรกนับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยที่เราเห็นเป็นmini alt season การเก็งกำไรใน meme coin ใน AI agent เนี่ยปลายปีที่แล้วเนี่ยมันเพิ่งมาเกิดชัดๆเนี่ยรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้น structure ในการ all time high ของ Bitcoin รอบนี้แล้ว altcoin ตามมาด้วย outperform Bitcoin เนี่ยอันนี้ค่อนข้างเป็น structure ที่มาสะท้อนถึงต้น season ของ altcoin season นะครับอย่างที่2เนี่ยการปรับตัวขึ้นรอบนี้คือผมก็ไปสังเกตว่ามันขึ้นมาเพราะอะไรโดยส่วนมากนะครับก็พบว่าการขึ้นรอบนี้ก็ออร์แกนิกด้วยนะครับคือเม็ดเงินใหญ่ๆที่เข้ามาในตลาดเนี่ยรอบนี้ก็คือตัว ETF นะครับ Bitcoin ETF เนี่ยเรียกว่าเข้าโดยเฉลี่ยต่อวันเนี่ย300ล้านนะครับเข้าทุกวัน 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับประกอบกับตัว Ethereum ETF เนี่ยครับเริ่มเห็น demand การเข้าแบบเพิ่มขึ้นก้าวกระโดดเมื่อวานนี้นะครับเรียกว่าเป็น flow ที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยนะเพราะฉะนั้น demand ในฝั่ง spot เนี่ยมันแข็งแรงมากๆนะขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปดูในฝั่งของตลาด future นะครับการขึ้นมาของ Bitcoin รอบนี้ไม่ได้ตามมาด้วยถ้าเราไปตามพวก liquidity heat map นะครับมันไม่ได้ตามมาด้วยตัวสัญญาพวก future พวก option เนี่ยมากนักนะครับมันหมายความว่าการขึ้นรอบนี้มันก็ค่อนข้าง healthy ด้วยนะครับมันมาจาก spot pure ๆแล้วก็ฝั่งของตลาด future เนี่ยมันไม่ได้ overheat จนเกินไปนะครับก็ทำให้เอาเราตอบเป็น fact ก่อนนะครับไอ้การขึ้นมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็น structure ที่ดูดีนะครับสองเนี่ยเป็นการขึ้นที่ออร์แกนิกนะครับส่วนถ้าเราจะมองไปในอนาคตใช่ไหมครับว่าแล้วในภาพ 1-2 ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยมันจะมี catalyst อะไรที่จะเข้ามาหนุนตลาดเองเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเรามาไล่ดูนะครับมันอาจจะฟังดู bullish นะครับแต่เราลองไล่ทีละตัวนะครับสาเหตุที่ Bitcoin จะไปต่อในหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคามากที่สุดเนี่ยมันคือ liquidity ของตลาดนะครับถ้าเราไปดู correlation ของ Bitcoin ได้ขึ้นมาในตั้งแต่ต้นรอบนะครับเราจะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยมัน outperform ตัวของตลาดหุ้นมาก่อนแล้วนะครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเรื่องของ trade war เรื่องของ Trump เนี่ยมันยังแย่อยู่เลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นมารอบนี้มันคือ global M2 supply นะครับหรือ liquidity พวกสภาพคล่องต่างๆ พวกเงินสดเงินฝากธนาคารของคนทั่วโลกนะครับเราเห็นยุโรปเริ่มอัดฉีดจีนเริ่มอัดฉีดเนี่ยเงินพวกนี้มันเริ่มล้นถ้าเราไปเปิดกราฟตัว M2 นะครับของทั่วโลกเนี่ยมาทำ all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตามสถิติเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย M2 หรือ liquidity เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์มี correlation เทียบกับ Bitcoin มันจะมี lag time นิดนึงนะครับ M2 มันต้องไปก่อนสัก 2-3 เดือน ราคา Bitcoin จะตามนะครับถ้าเราไป back test ดูเนี่ย correlation เนี่ยมันจะ 70-80% เลย ที่มันจะล้อตามกันไปนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ย global M2 supply ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันทำ all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตาม cycle เนี่ยมันก็จะไป peak ช่วง ปลายปีนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูปัจจัยบวกปัจจัยแรกเนี่ยผมคิดว่าที่จะส่งตัวตลาดคริปโตไปเนี่ยมันคือตัว global M2 supply นะครับที่เป็นขาขึ้นในรอบนี้แล้วก็ correlation กับตัว Bitcoin เนี่ยค่อนข้างสูง โดยก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นปัจจัยหลักที่จะเป็น catalyst ให้ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย พวกสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะ outperform ได้ต่อนะครับเรื่องที่2เนี่ยอาจจะเป็น catalyst ส่วนตัวของโลกคริปโตแล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเริ่มเห็นบริษัทที่ เริ่มดำเนินหรือใช้กลยุทธ์คล้ายๆกับ strategy นะครับบริษัทเดิมที่เขาชื่อ MicroStrategy ใช่ไหมครับตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วชื่อ Strategy ที่เขาเก็บ Bitcoin เนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นหลายๆบริษัทเนี่ยทำตามนะถ้าใครตามข่าวเนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งในบริษัทที่ listed อยู่ใน NASDAQ นะครับเขาชื่อ Cantor Equity Partners นะครับเขาทำกลยุทธ์คล้ายๆกับ strategy เลย คือการออก convertible note นะครับก็คือคล้ายๆตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุนระดมทุนมาเพื่อมาซื้อ Bitcoin นะครับการระดมทุนขายหุ้นเพิ่มเพื่อมาซื้อ Bitcoin นะครับแล้วก็เป็นผลบวกต่อราคาหุ้นอะไรก็ว่าไปนะแต่เราเริ่มเห็นเทรนด์นะครับหลายๆบริษัทเนี่ย strategy เปิดและราคาหุ้นเขาเนี่ย perform ดีไปตามราคา Bitcoin ใช่ไหมครับก็เริ่มเห็นหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนด้วยเนี่ยทำตามนะครับอันนี้ก็จะเป็น catalyst ที่2ที่ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถ้ามันเป็นธีมที่บริษัทมหาชน ใช้กลยุทธ์ตามกับ strategy เนี่ยช่วงต้นเนี่ยมันดีต่อราคานะครับเพราะทุกคนก็จะซื้อ Bitcoin ใช่ไหมครับแต่คือถ้าไปช่วงแบบกลางยาวหน่อยเราต้องมาดูแล้วว่าความเสี่ยงในการ liquidate มันเป็นแบบไหนนะครับแต่การมาเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเราอยู่ในเฟสที่เขากำลังแห่กันมาทำนะเพราะฉะนั้นปัจจัยนี้คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกกับตัวของ Bitcoin ในช่วงเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้น ครึ่งปีหลังก็จะมีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่2นะครับเรื่องที่3นะครับผมคิดว่าเป็นหนึ่งใน catalyst ใหญ่เลย นะครับคือถ้าใครไปตามการผ่านร่างกฎหมายของฝั่งสหรัฐเนี่ยครับเราจะเห็นตัวสิ่งที่เรียกว่าตัว stablecoin bill นะครับก็เขาจะผ่านร่าง กฎเกณฑ์การทำเหรียญ stablecoin ในฝั่งของสหรัฐนะครับทำไมมันถึงใหญ่นะครับถ้ากฎเกณฑ์นี้ผ่านเนี่ยผมคิดว่า ไอ้ธุรกิจ stablecoin เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันเป็นเสือนอนกินมานานแล้ว ทุกคนรู้นะครับ USDT USDC เนี่ยก็คือใครอยากเอา stablecoin เข้าสู่โลกบล็อกเชนเนี่ยก็เอาเงินผ่านเขานะครับเขาก็สามารถเอาเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยไปฝากพวกพันธบัตรรัฐบาลและกินยิวส่วนต่างนิ่มๆได้นะมันเป็นธุรกิจเสือนอนกินที่กำไรมหาศาลมาก เราไปเปิดงบ Tether ดูก็รู้นะครับถ้า stablecoin bill ผ่านเนี่ยผมคิดว่าหลายๆแบงค์นะครับหลายๆธนาคารจะแห่กันมาทำคนที่มี potential นะครับจะแห่กันมาทำตัว stablecoin แล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อเนี่ยก็คือ stablecoin เหล่านี้ครับมหาศาลเนี่ยจำนวนมหาศาลจะถูกอัดฉีดเข้าสู่โลกบล็อกเชนนะครับมันจะเหมือนเป็นการพิมพ์เงินนะครับ QE สู่โลกบล็อกเชนแล้วอ่ะเงินพวกนี้มันก็ต้องไหลไปหา optimize yield ใช่ไหมครับคนก็ไม่ได้อยากได้ stablecoin ไปถือเฉยๆเขาก็ต้องไปฟาร์มนู่นไปฝากนี่ optimize ให้ตัว stablecoin เนี่ยได้ yield มากที่สุด หรืออาจจะเอาไปค้ำเรากู้เอาเหรียญพวก altcoin มาเล่นมาเทรดอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นการที่ stablecoin bill ผ่านเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยกลุ่มธนาคารหรือบริษัทที่มี potential เนี่ยเปิด stablecoin แต่แล้วตามมาด้วยคล้ายๆกับ QE ในโลกคริปโตที่เม็ดเงินหรือ liquidity เนี่ยจะถูกอัดฉีดเข้าไปแล้วผมคิดว่ามีโอกาสนะที่เงินเหล่านี้มันจะไหลเข้าสู่ธีมพวก altcoin แล้วมาถึงตอนนั้นเนี่ยพอ liquidity มันล้นจริงๆเนี่ยคนก็จะหาธีมเล่นหา narrative เล่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ๆ เรื่องที่ 3 ที่ตอนนี้เขาผ่านร่าง เกือบจะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคาดว่าน่าจะสักเดือน 2 เดือนเนี่ยเกณฑ์นี้จะเริ่มเห็นความชัดเจนก็จะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังเหมือนกันที่ตัว stablecoin bill จะออกมานะครับก็คิดว่าโดยภาพรวมนะครับการปรับตัวขึ้นมารอบนี้ healthy structure ดี organic นะครับและ catalyst ถ้าเราดู 1-2 ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยมันมี catalyst ที่เข้ามาหนุนตัว Bitcoin นะครับคือจริงๆ ถ้าส่วนตัวถ้าเป็นเชิง license ผมเนี่ยจะถือเป็น license of Fund Manager นะครับอาจจะพูดเป็นเป้าราคาแบบเป็นเป้าหมายบอกเป๊ะๆไม่ได้นะครับเพราะทาง license เนี่ยทำไม่ได้เราจะพูดเป็นตาม fact แล้วกันนะครับถ้าตาม fact เนี่ยเอาจริงๆก็structure ของฝั่ง technical นะครับถ้าการขึ้นรอบนี้ย่อลงมาผมก็คิดว่าทุกคนก็เห็นนะมันเป็น fact ที่เห็นในตลาดถ้ามันหลุดไม่เกิน ช่วงของ104,000หรือเต็มที่เนี่ยถ้าตลาดมันย่อมาสัก 98,000เนี่ยตรงเนี้ยถ้ามันไม่หลุดเนี่ยยังถือว่า structure การปรับตัวขึ้นรอบนี้ยังโอเคอยู่นะครับแล้วเป้าหมายเนี่ยมันก็หลายๆคนก็มีทำ scenario ไว้นะครับแต่ผมเห็นเป้ากลางๆของแต่ละเจ้านะครับก็จะให้ตั้งแต่แบบ130,000ถึง200,000แต่ถ้าเราดูเป็น base case นะครับผมไม่คิดมันจะอยู่แถวๆนี้แหละสัก130,000ถึง150,000นะครับซึ่ง thesis ที่ตลาดส่วนใหญ่ให้นะครับเขาจะมีหลายหลายเทคนิคเลยนะครับบางคนก็ใช้เป็นเทคนิคนะครับก็ invert head and shoulder ก็เอาเป้า head and shoulder กลับขึ้นไปก็ประมาณ130,000นะครับหรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นเป้า Fibonacci extension ไปมันก็จะอยู่ประมาณสัก130,000 140,000บวกลบนะครับหรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นหลักdiminishing return นะครับที่ในแต่ละรอบเนี่ย Bitcoin มันปรับตัวขึ้นตาม 4 year cycle ใช่ไหมครับแต่มันจะขึ้นในอัตราที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับเป้าตรงนี้กับการใช้วิธีนี้ก็ประมาณ150,000 นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่สามารถให้เป้าส่วนตัวได้จากเรื่องของ license แต่ถ้าเราดูจากตลาดที่หลายๆ house หลายๆเจ้าเนี่ยให้ค่ามาเนี่ยค่ากลางเนี่ยอยู่แถวๆนี้นะสัก130,000ถึง150,000บวกลบครับเรื่องกลยุทธ์การลงทุนนะครับผมว่ามันอาจจะต้องเริ่มต้นจากเราเนี่ย define ตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนประเภทไหนเนาะนะครับคือถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ลงทุนใน Bitcoin เพื่อเข้ามาออมเพื่อhedge กับเงินเฟ้อhedge กับระบบเศรษฐกิจปัจจุบันของโลกนะครับว่าถ้าเศรษฐกิจโลกพังแบบ Bitcoin Economy เนี่ยมันแยกออกมาเนี่ยถ้าเราเป็นคนกลุ่มนี้เรา DCA เก็บไปได้ นะครับเราไม่จำเป็นต้องกลับมาเก็บ timing ขนาดนั้นก็ได้นะครับถ้าเรามาเพื่อออมอยู่แล้วเราก็รักษาวินัยของเราไปนะครับหรือถ้าใครเป็นนักลงทุนเชิงเทคนิคหน่อยนะครับก็ง่ายเลยก็ดูตามกราฟนะครับเรา เรียกว่ามัน break all time high มาแล้วจุดเข้าที่ได้เปรียบเนี่ยมันก็ไม่ใช่การไล่ราคาหรอกนะมันก็คือการรอย่อ buy the dip นะครับก็ dip ที่ดูน่าสนใจก็สัก 104,000 อย่างที่บอกไปนะครับที่ consensus หลายๆเจ้าก็มองประมาณนั้น ถ้า dip มาไม่หลุดเลเวลนี้เราไปต่อเนี่ยก็ healthy นะครับหรือถ้าเราเป็นเชิงนักลงทุนแบบ momentum trade นะครับเล่นรอบหน่อยนะครับก็อาจจะตาม catalyst ที่ผมบอกก็ได้นะครับว่าM2 เนี่ยยังไปต่อไหมนะครับตัวของ stablecoin bill นะครับสักเดือนหน้าเนี่ยเราจะเห็นการผ่านร่างรอบสุดท้ายแล้วมันผ่านไหมนะครับแล้วมีหลาย ๆ เจ้าเนี่ยเข้ามาทำ stablecoin จริงหรือเปล่าก็ตามข่าวไปตามโมเมนตัมไปว่าถ้าสิ่งที่เรา เรียกว่าอยู่ใน checklist เราว่ามันจะมี catalyst 1 2 3 4ถ้ามันติ๊กถูกติ๊กถูกเนี่ยเราก็ไปต่อได้ run trend ต่อได้ถ้ามีตัวไหนอาจเริ่มไม่ใช่แล้วก็อาจจะเป็นจังหวะอ่าน take profit ล็อกกำไรออกมานะครับผมว่ามันอยู่ที่เราเนี่ยต้อง define ตัวเองนะว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะครับแล้วก็ลงทุนตามกลยุทธ์ที่เรากำหนดไว้ครับผมก็จะฝากเป็น เรื่องของข้อคิด การลงทุนละกันนะครับพอสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือผมคิดว่าพอตลาดมันขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ยคือความโลภใช่ไหมคือมันเกิดทุกๆ cycle เนี่ยเดี๋ยวเราอาจเห็น Bitcoin all time high เนี่ยเอาคอยขึ้นกันเป็นแบบเป็นเด้งๆนะเป็น 2x 3x เนี่ยทุกคนก็จะโลภนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย เท่าที่ผมอยู่ในตลาดมา2 cycle นะครับ คนที่โลภเนี่ยสุดท้ายคือเป็นคนที่เจ๊งทุกทีนะครับก็คือเราสิ่งที่เราจะรอดผ่าน แต่ละ cycle ได้ครับสิ่งที่ต้องมีเลยเนี่ยคือ action plan นะครับอย่าไปตายเอาดาบหน้านะเพราะความโลภมันจะพาเราไปต่อเรื่อยๆไม่ยอมขายเผลอๆอัดเงินเพิ่มด้วยซ้ำตอนตลาดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมี action plan ของเรานะตั้งแต่ตอนที่เราจะซื้อเราจะเข้าเลยว่าเราเนี่ยเข้าด้วยอะไรนะครับเราเข้าด้วยอาการออมอันนี้ก็เก็บยาวนะครับเราเข้าด้วยเทคนิคก็ต้องมีจุดออกตาม Fibo ตามกราฟตามเป้าเทคนิคอะไรของเราก็ตามแต่มาด้วยโมเมนตัมก็ต้องมีเป้าว่าไอ้ checklist catalyst 1 2 3 4เราถือต่อแบบไหนเราขายต้องทำเป้าตั้งแต่ตอนซื้อนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เรียกว่าไม่ขาดทุนตอนช่วงตลาดขาลงที่มันจะมาถึงละกันนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ